ถัดมาค่ะในตอนที่ หก เราจะพูดถึงการวิเคราะห์การแข่งขันตามแบบจำลองเพชรหรือ Diamond Model ซึ่งก็เป็นแนวคิดของ Michael E. Porter อีกเช่นกันนะคะ เราจะใช้ Diamond Model เนี่ยในการวิเคราะห์เกี่ยวกับสภาวะทางการแข่งขันการค้าระดับโลก ว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะมีการเลือกกลยุทธ์ที่ดีที่สุดที่ทำให้มีความได้เปรียบในการแข่งขัน จึงนำทฤษฎีความได้เปรียบเชิงแข่งขันมาใช้ในการอธิบาย วิธีการวิเคราะห์แบบจำลองเพชรจะเป็นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์เชื่อมโยงปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่เป็นตัวกำหนดความได้เปรียบทางการแข่งขัน ปัจจัยที่นำมาวิเคราะห์มีสองกลุ่มนะคะ ได้แก่ปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่เป็นตัวกำหนดความได้เปรียบทางการแข่งขันมีสี่ปัจจัย และปัจจัยที่มีความสัมพันธ์และมีผลกระทบมีสองปัจจัย ปัจจัยที่เกี่ยวข้องเป็นตัวกำหนดความได้เปรียบทางการแข่งขันสี่ปัจจัยมีอะไรบ้าง ปัจจัยแรกคือเรื่องของปัจจัยเงื่อนไขเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตซึ่งเราจะพบว่าหากประเทศใดมีความพร้อมของปัจจัยการผลิตมากกว่า จะมีความได้เปรียบในการแข่งขันสูงกว่า ปัจจัยที่สองค่ะ ปัจจัยเงื่อนไขเกี่ยวกับอุปสงค์ ซึ่งในแต่ละประเทศที่มีลักษณะของอุปสงค์ในประเทศที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดข้อแตกต่างในสินค้าระหว่างประเทศ ที่จะนำมาสู่ข้อได้เปรียบด้านการแข่งขัน ถัดมาปัจจัยที่สามค่ะ ปัจจัยเงื่อนไขเกี่ยวกับอุตสาหกรรมสนับสนุนและเกี่ยวข้องซึ่งหมายถึงอุตสาหกรรมที่สามารถประสานกันหรือมีกิจกรรมการใช้ร่วมกัน ซึ่งความได้เปรียบในการแข่งขันจะเกิดขึ้นเมื่ออุตสาหกรรมในประเทศที่เกี่ยวข้องกับสินค้านั้นๆ ปรากฏลักษณะที่สนับสนุนกัน และสุดท้ายค่ะ ปัจจัยที่สี่ ปัจจัยเงื่อนไขเกี่ยวกับโครงสร้างกลยุทธ์องค์การและสภาพการแข่งขันของอุตสาหกรรม ซึ่งโดยปกติจะสะท้อนลักษณะเฉพาะขององค์การนั้น แล้วก็เราจะพบว่าในประเทศที่มีการแข่งขันกันสูง มักก่อให้เกิดความกดดันและกระตุ้นหน่วยธุรกิจให้มีการพัฒนาอยู่เสมอด้วย ส่วนปัจจัยที่มีความสัมพันธ์และมีผลกระทบเนี่ยมีสองปัจจัยด้วยกันก็คือภาครัฐและโอกาส ในส่วนของภาครัฐค่ะ ภาครัฐเป็นผู้สร้างผลกระทบต่อปัจจัยสำคัญทั้งสี่ โดยการกำหนดมาตรการจากนโยบายต่างๆของรัฐ ทั้งนโยบายด้านการผลิตด้านการค้า ข้อตกลง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดจนนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่มีต่อภาคการเกษตรและนอกภาคการเกษตร ส่วนโอกาสนั้น เนื่องจากการทำธุรกิจเป็นพลวัตภายใต้ปัจจัยต่างๆที่ไม่สามารถควบคุมได้ ประกอบกับภาวะการแข่งขันที่กระทบต่ออุตสาหกรรม เกิดการเปลี่ยนแปลง ได้แก่การมีนวัตกรรมใหม่ การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี ราคาปัจจัยการผลิต ราคาของผลิตภัณฑ์ อุปสงค์หรืออุปทาน ซึ่งถ้าอุตสาหกรรมในประเทศสามารถใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงของสถานะสถานการณ์นั้นได้ ก็จะได้เปรียบในการแข่งขัน จากภาพนี้นะคะ แบบจำลองเพชร เราจะเห็นถึงความสัมพันธ์ของการเชื่อมโยงปัจจัยต่างๆ โดยในส่วนของเส้นทึบจะแสดงถึงความเชื่อมโยงของปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ที่เป็นตัวกำหนดความได้เปรียบทางการแข่งขัน และเส้นปะจะแสดงปัจจัยกระทบ กล่าวโดยสรุปค่ะ การวิเคราะห์การแข่งขันตามแบบจำลองเพชร เป็นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์เชื่อมโยงของปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่เป็นตัวกำหนดความได้เปรียบทางการแข่งขัน ปัจจัยที่นำมาวิเคราะห์มี สอง กลุ่ม โดยกลุ่มแรกคือปัจจัยเกี่ยวข้องที่เป็นตัวกำหนดความได้เปรียบทางการแข่งขันมี สี่ ปัจจัยด้วยกัน คือปัจจัยเงื่อนไขเกี่ยวกับปัจจัยการผลิต ปัจจัยเงื่อนไขเกี่ยวกับอุปสงค์ ปัจจัยเงื่อนไขเกี่ยวกับอุตสาหกรรมสนับสนุนและเกี่ยวข้อง และปัจจัยเงื่อนไขเกี่ยวกับโครงสร้างกลยุทธ์องค์การ และสภาพการแข่งขันของอุตสาหกรรม ปัจจัยที่สองในกลุ่มที่สองนะคะ ปัจจัยที่มีความสัมพันธ์และมีผลกระทบมี สอง ปัจจัยคือภาครัฐ และโอกาส